สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญพญาครุฑมหายันต์ พันพระคาถามหาเวทรุ่นรวยมหาศาลนะครับของหลวง พ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับ ออกแบบสวยมากครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญทองฝาบาทลงยาสีชมพูสร้างเพียง450เหรียญนะครับผม นะครับ ทั้งหมดนะครับรุ่นนี้สร้างเพียง150ลังก็ หมื่นกว่าเหรียญเท่านั้นเองนะครับลองคิดดูนะครับลูกศิษย์ ผู้ศรัทธานะครับหลวงพ่อพัฒน์ เป็นล้านล้านคนนะครับผม ไม่เพียงพอแน่นอนครับ นะครับ องค์นี้เป็น ทองฝาบาทนะครับ ลงยาสีชมพู ไม่ใช่สีชมพู หมายเลข280นะครับมี นะครับเลเซอร์โค้ด แล้วก็ตัวเลขนะครับ สวยงดงามนะครับ เป็นมหายันต์ ข้างหลังเป็นท้าวเวสข้างหน้าเป็นพญาครุฑ นะครับพญาครุฑกันก็ นะครับใครบูชาก็เหมาะนะครับเรื่องของ การรับราชการนะครับ เรื่องของการทำมาค้าขายเพราะท่านให้โชคลาภแล้วก็ป้องกัน นะครับพวกลมเปลมแพ้เสนียดจันไรต่างๆนะครับคุณไสยต่างๆนะครับแล้วก็ยันเพียบเลยนะนี่ยังมียันตะบองของหลวงพ่อทิม อัครพัฒยันนะจัดออกแบบได้สวยสดงดงาม ข้างหลังก็เป็นท้าวเวสสุวรรณ นะครับท้าวเวสสุวรรณท่านก็เป็นจตุโลกบาล นะครับ1 ใน 4นะครับซึ่ง นะครับร่ำรวยด้วยสมบัตินะครับแล้วก็ ภูตผีปีศาจเกรงกลัว นะครับ แล้วข้างหลังก็มียันเพียบเหมือนกัน นะครับเกาะเพชรยันเกาะเพชรยัน นะครับ สารพัดเลยนะครับผม สวย มาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับเหรียญพญาครุฑมหายันต์พันพระคาถามหาเวทรุ่นรวยมหาศาลพระราชมงคลวัชราจารย์หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน นะครับถ้าสนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ